สังเกตว่าที่นี่นะครับย้อนหลังไปน่าจะเป็น10 ปีนะครับที่นี่ไม่เคยมีปัญหาอาชญากรรมอะไรเลยนะครับแล้วก็พศภาค 5ยืนยันว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านสีขาวปลอดจากยาเสพติด 100% นะครับ และตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เราทำงานนะสำคัญอย่างยิ่งคือ ผู้นำพร้อม ชุมชนพร้อมทั้งผู้นำและชุมชนประกอบด้วยความรู้พร้อมนั่นหมายถึงเขารู้ตัวเองครับว่าเขาจะเดินไปทิศทางไหนดังนั้นกระบวนการของบ้านผาบ่องจึงเป็นกระบวนการที่มีส่วนร่วมของทุกคนในชุมชนนะ
จุดชมวิวผาบ่องนะครับผมครับจุดที่เริ่มก็คือหมู่บ้านที่ตั้งตรงนี้นะครับผมจะเป็นหน้าผาสองด้านและมีช่องตรงกลาง ซึ่งคน ไทยใหญ่ จะเรียกว่าบ่อง บ่องก็คือช่องนะครับผม ช่องเขาที่มีน้ำออกมาแม่น้ำออกมา จึงเป็นคำว่าผาบ่องหรือครับ แต่ก่อนนั้นหมู่บ้านจะอยู่ด้านล่างนะครับผม ก่อนที่จะมีการปรับสภาพเปลี่ยนไปอยู่
ทีนี้ถึงแม้ว่าเราจะใช้ไม้ไผ่เนี่ยเราก็มีการปลูกทดแทนแล้วก็ มีการเพาะพันธุ์ไผ่ เป็นการเพิ่มรายได้ให้ด้วยเป็นการสร้างรายได้ให้คนที่เพาะพันธุ์แล้วก็ให้มีไม้ไผ่ใช้สำหรับที่เราจะมาใช้ในการจักสานหรือว่าทำเครื่องมือเครื่องใช้เพราะตามวัฒนธรรมวิถีประเพณีของเราเนี่ยใช้ไม้ไผ่ในการที่เราจะดำรงชีวิตเนี่ยใส่เป็นหมวกบ้างเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนเป็นเครื่องใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาทางประเพณีต่างๆของเราด้วยค่ะ ค่ะสำหรับการสมัครเข้าร่วมประกวดโครงการประชารัฐสีชมพูนี่นะคะชุมชนผาบ่องเนี่ยก็ได้ทราบจากการที่มีทางเจ้าหน้าที่จากธนาคารเนี่ยนะคะแต่ว่าไม่ทราบว่าท่านใดโทรมาแจ้งกับพ่อกำนันซึ่งเป็นประธานชุมชนว่ามีโครงการนี้เกิดขึ้นและก็เห็นว่าเคยมีข่าวของชุมชนเราที่ได้ออกไปตามสื่อต่างๆว่าได้มีการดำเนินโครงการโดยเฉพาะโครงการชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะแล้วก็เห็นว่าสามารถที่จะนำไปต่อยอดในการพัฒนาชุมชนได้ก็เลยบอกว่าโครงการนี้น่าสนใจสนใจที่จะเข้าร่วมไหมพอทราบโครงการนะคะทางชุมชนก็ได้นำมาประชาคมนำมาคุยกันในชุมชนแล้วก็เราก็ได้วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนแล้วเราก็มาดูว่าเราจะเดินต่อไปได้ไหมเราสามารถทำโครงการนี้ต่อไปได้ไหมแต่ทีนี้เราเห็นแล้วว่าการที่เราได้ดำเนินโครงการชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ซึ่งเป็นโครงการที่เราได้ใช้วิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนเราเนี่ยค่ะไปต่อยอดไปพัฒนาชุมชนในการที่จะสร้างความเข้มแข็งทั้งพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในชุมชน พัฒนาสังคมของเราให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็มีเศรษฐกิจที่สามารถที่จะเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้นะคะ แล้วก็เกิดสังคมคุณภาพ คือไม่มีปัญหาอาชญากรรมในชุมชนเนี่ยเราก็เลยเห็นว่าเราน่าจะส่งต่อโครงการนี้เพื่อนำไปเสนอให้กับธนาคารออมสินเพื่อที่จะได้เป็นแนวทางให้ชุมชนอื่น ๆ ได้เห็นแบบของเราที่เราได้ดำเนินการมาแล้ว แล้วประสบความสำเร็จนะคะไปใช้ในการพัฒนาชุมชนของตนเองต่อไปค่ะ สิ่งที่เห็นก็คือว่าเราได้เห็นว่าสิ่งที่เราได้ทำเนี่ยนอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนเราแล้ว เรายังสามารถที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ชุมชนอื่น ๆ ที่อาจจะประสบปัญหาว่าอาจจะมีปัญหาด้านเศรษฐกิจสังคม วัฒนธรรม หรือว่าด้านรายได้เนี่ยสามารถที่จะนำต้นแบบจากที่เราได้ดำเนินการแล้ว ซึ่งและได้รับความประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะไปใช้ต่อในชุมชนของตนเองได้ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณที่ทางธนาคารออมสินได้จัดโครงการดีๆ เหล่านี้ขึ้นมาทำให้เราได้ตื่นตัวเยอะขึ้นว่าสิ่งที่เราทำเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี และก็สามารถต่อยอดให้ชุมชนอื่นได้ และก็จะขับเคลื่อนเป็นพลังขับเคลื่อนให้เราเนี่ยที่จะรักษาสิ่งที่ดีงามของเราไว้ต่อไปค่ะ
ฟ้าผ่องเพ็ญ งามเด่นคือดังสวรรค์ ผู้บ่าวบ้านใดกันมายืนชมจันทร์ผู้เดียวน้อ